ก้าวก้าวไปก้าวไป ก้าวคนเดียวคนเดียว ก้าวคนเดียวก้าวคนเดียวโอกัสลงมาโอกัสลงมา กัสลงมา ง่ายๆลูกง่ายๆง่ายๆง่ายๆเองง่ายๆเอง
วิ่งฉีกออกมาอย่างนี้แหละ
ง่ายๆเอง
ช่วยเพื่อนช่วยกัน
เออ จะได้ไม่สอน สอนมา3 ปีแล้ว ช่างมันกูไม่เล่นกูก็ไม่เล่น ถ้ามึงเก่งมึงก็มาแย่งดิ มาลูกพามาก่อนพามาก่อนพามาก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้บัสไปบัสไป นู่นนู่นนู่นไอ้ก้าวนู่นอ่ะ ไอ้ก้าวนั่นนั้น เกือบแล้วเนี่ย ก้าวเกือบยิงเขาต้น เห็นไหมให้ก่อนลูกให้ก่อนให้ก่อนให้เองให้ชัวชัวให้ชัวชัวให้ชัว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 
เอาลูกนี้ยังไงครับโอ้โห ยิงไกลครับ
ชัวชัวลูกชัวชัว
ยิงไกลครับ ลูกนี้
ก้าวไปก้าวไปหน้าที่ของก้าวแล้ว ก้าวก้าวไป บีบไปบีบไปนั่นนั่น
NW ครับยังของบอลอยู่ลูกนี้ยัง
นั่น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  ให้ลูกให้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 
KTG ครับตัดบอลได้ ลูกเป็นของ NW
ลงหน่อยลงหน่อยลูกลงหน่อยลงหน่อย
กัด
ก้าวมาก้าวมาเองเลย ออกกัดก็ได้ คนกล้าก็ได้ดู มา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 กินแดนมาลูกกินแดนมากินแดนมา
มีทางฝั่งของ
มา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 เลยครับมามา
KTG ได้บอลอยู่ เปิดมาทางด้านขวาไหลมาเบอร์9เบอร์9เปิดมาโล่ง
มา
โอ
โล่งโอ้โห้
ย
ตัดบอลได้ครับออกไปตัดบอลมา
สวยสวย
สำหรับผู้รักษาประตูของ
มามามาถอยถอยถอย
NW
เหลือก้าวคนเดียวถอยมา ดีมาก
มี
อย่าฟาวเด้ออย่าฟาวอย่าฟาวลูกอย่าฟาวอย่าฟาวนะอย่าฟาวนะไปลูกไป
NW ยังได้บอลอยู่อ้าวลูกนี้โดนแซวมาได้ เป็นทางฝั่งของ KTG
เราได้เราได้
ทำลูกออกไปเป็นลูกทุ่มของ
คือมาโดดคำวะ
NW
<laughs> โดดมาทัน
NW FC เปิดมา โอ้โดน อืดยาวมาลูกนี้ เป็นลูกทุ่มของเป็นลูกตั้งเตะจากหน้าประตูของ KTG
กล้าลงมาหน่อยกล้าลงมานี่นึงลูก กล้าลงมาดึงลงมาให้มันมีช่องว่างระหว่างกองหลังกับประตู มันจะเล่นยาก ให้ช่องว่างมันว่าง
นี่ทางฝั่งของ KTG
วัดไม่เอาลูกไม่เอา
ไหลมาทาง NW ตัดบอลได้ เป็นลูกทุ่มของ
มา ดู
เป็นลูก
ตัวสุดท้ายกล้าไป
ของ NW
ไปกล้าไป บีบไปบีบไป
นี่ NW ได้บอลเปิดมาไม่มีใครออกหลังไป
ไอ้บ้านไปเอาลูกไปเอา นั่นเห็นไหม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 
นี่ ทางฝั่งของ KTG โอ้
ได้ได้ ไปบ้านไป ก้าวก้าวก้าวเข้าไปก้าวเข้าไปก้าวเข้าไปก้าวไม่ต้องไม่สนเลย โดนใครก็เข้าโดนใครก็เข้า เห็นไหมเมื่อกี้นี่ เสื้อเขียวทำมาแล้วนะโดนใครก็เข้า ถอยด้วยถอยด้วย
นี่ NW ไหลมา ทางขวาเปิดมาลูกนี้โล่งโล่งเข้าไปเลยเห็นไหม
มาลงมาลงมา
ลูกนี้ NW นำไปก่อนเลยครับ 1-0 กรรมการบอกให้เคลียร์ไหมครับ อะไรครับ ใบเหลืองครับพอ โดนใบเหลืองไปเพราะต้องอยู่ฝั่งตัวเองนะครับ ให้ จังหวะที่สองก่อนนะครับค่อยวิ่งก่อน ลูกนี้ทางฝั่งของ KTG ไหลมาเหมือนกันลงโอ้โห ไปตอกส้นครับ ก็เลยไม่แรงครับผู้รักษาประตูรับได้ NW ไหลเข้ากลางที่เบอร์ 9 เบอร์ 9 จะไหลต่อโดนตัดบอลได้ยังไม่ออกลูกนี้ NW ได้อยู่ไหลตรงกลางเป็น KTG ทำบอลออกไปครับเป็นลูกทุ่มของ
ง่ายง่ายนะลูกง่ายๆนะอย่าเล่นยากเลยลูก อย่าเล่นยากอย่าเล่นยาก ง่ายๆครับง่ายๆเลย ไอ้ก้าไปแล้วไอ้ก้าไปแล้วไอ้ก้าไปแล้ว ไอ้ก้าไปแล้ว
ลูกนี้
ไปลูกไปไป
การ เป่าฟาวครับเป็นทางฝั่งของ NW ได้ฟาว
เก้าเก้า เบอร์เก้าเบอร์เก้าเออ เดี๋ยวค่อยถอนเดี๋ยวค่อยถอน
นี่ NW ได้ฟรีคิกโอ้ ลงมาเข้าข้าง
มาก้าวมาก้าวมา มา
Trips that you plan for the next whole week. It's too long for a nigga so cheap and your flex OD, sex OD. You got it, girl, you got it.
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาลูกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
You got it, girl, you got it. Yeah. Pretty little thing, you got a bag and now
ลาก็ไปเรียนลูกเว้ยใช่เสียเวลาเสียเวลาก็ไปเรียน จับเล่นหน่อยจับเล่นหน่อยลูกเนี้ย
ออกไปครับเป็นลูกทุ่มของ KTG
ปล่อยออกทำไม ไม่ต้องโยนไม่โยนนู่นนู่นฝากไปฝากไปนี่นิ้วเนี่ยไอ้นิ้วเนี่ย
KTG
เออ
KTG ไหลมาลูกนี้ยังไม่ผ่านอ้าวลูกนี้ KT
สวยนิ้วไป
ยัง KTG ได้ครับ KTG ไหลมาที่ทางขวา บนบล็อกสอง ไม่ผ่านลูกนี้ต้องเคลียร์ไป เป็นลูกทุ่มของทางด้าน NW
เออเออ เก้าอย่ามือที่เก้าเก้าอย่ามือเก้าอย่ามือ
NW สาดมาตรงกลางเอาบอลลงเป็น KTG ได้บอลอยู่ นี่ยังไง KTG ได้บอลโดนแซอยู่ ไหลมา
กล้ากล้า
มือผู้สาประตู
ไป อ้าวมั่นใจหน่อยวัดมั่นใจหน่อยลูกมั่นใจหน่อย
มีทาง
วัดเออเอาลูกไปดันไปเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้หน่อยไอ้ก้าเนี่ยไอ้ก้าไอ้ต้นกล้าไอ้ต้นกล้า
KTG ไหลมาทางด้านขวา ลำเลียงบอลขึ้นมาอยู่โดนสกัดออกไป
เออไปไป ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยก้าวขอหน่อย
KTG ได้ทุ่มยาวๆมาลูกนี้โดนปัดออกมา โดนเคียงมาด้วยลูกนี้ปล่อยตก ยังเคลียร์ไปได้เป็นลูกทุ่มของ NW NW ทุ่มมา
ไปไปลูกไป
KTG ได้บอลอยู่เบอร์77ล็อก ลูกนี้โอ้โหยังเข้ามือผู้รักษาประตูไว้ก่อนครับ NW ยังครองบอลอยู่
เก้านั่นละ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 
เปิด มาเอาบอลลงเอาลูกนี้
เนี่ย ลุกหน่อยลุกหน่อย
บอลกระโดดลงโดนแทรกไป
เราได้เราได้เราได้ไหม
เป็น ทางฝั่งของ NW ได้ทุ่ม NW ทุ่มเข้ามา อย่างไหลมาตรงกลาง ล็อก จริงโอ้ตรงจริงอีกยังไม่ผ่านมือจริงอีกโอ้โหครับ3 ครั้งครับ แล้ว นี้ยังไง ยังเข้ามือผู้รักษาประตู เปิดขวางสนามมา KTG ได้บอลบ้างเอาบอลลง ยังไม่ออกครับเป็น NW เลี้ยงมา เปิดไหมเปิดมาล่องล่องโอ้โหโดน ปฏิเสธอีกครั้ง
เก้าเก้าเก้า
โอ้โห ยังไม่เป็นประตูที่2ครับ กรรมการบอลนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับเป็นทางฝั่งของ NWFC ครับนำ ทีม KTG อยู่